กระจกเทศเทศดินเป็นอันนี้ลูกกระจกเทศนะคะอ,อันนี้อะไรครับลูกกระจกเทศใช่ไหมครับลูกอ,อ,อันไปเอทน,นายน,ายนายินเอาลูกีายนินเอาอาหารให้มันกิน แก้สุดดาวนวัดนวัาบอดเยอะอะไรแค่เยอะจะไปดูขาดูติงมันนอนมากลูกแม่ไหนน่าไปดูตรงนู้นเกือบมันงูงูเว่อร์ฮะงูงูนี่อันนั่นอะไรงี้มันอะไร ดูขี้อยู่ข้นแม่นวินกลัวไหมนี่เห็นไหมนี่กลัวไหมไม่กลัวเนาะออนี่มันมีนูอันนี้ปากระเบนเหรอปากระเบนครัปุ๊บโอ้โหดูดปากมันนะนี่ดูนี่ปากปากมันแก้วนี่กว่ยนอเกือ ไม่ใส่สายลไม่ใส่ดาง